ดีค่ะ วันนี้เยวูจะมา ชวนทำไก่สเต๊ะกินกันนะคะ เยวูใช้ผงสำเร็จรูปเอาค่ะวันนี้ แล้วก็ไม้ เดี๋ยวเยวูจะต้องเอาไปเสียบ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอโทษที สำหรับเสียบเยวูจะต้องเอาไปแช่น้ำก่อน แล้วก็ไก่ ประมาณครึ่งโลค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วสำหรับ เสียบไม้ แล้วก็น้ำกะทิค่ะที่ยายอูจะต้องเอา ผสมกับ ผงสเต๊ะค่ะ โอเคเราไปทำกันเลยค่ะ ผสมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ตัด ผงเครื่องปรุงมาแล้วนะคะ มีสองซองค่ะ ซอง A กับ B ค่ะ ซอง A นี่จะเป็นผงหมัก สเต๊ะนะคะ แล้วก็ B นี่เป็น ซองสำหรับทำน้ำจิ้มค่ะ โอเค เราไปหมักกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ละลายผงหมักไก่สเต๊ะแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เอาไก่ลงหมักกันเลยค่ะ จะต้องหมักประมาณสองชั่วโมงหรือค้างคืนก็ได้ค่ะ ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ โอเค ยายอูก็ผสม ไก่กับ เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมะพร้าวกะทิ แล้วก็ผงปรุง แล้วยายอูก็จะเติม น้ำมันงาไปหน่อยนึงนะคะ ประมาณช้อนชาเดียวพอเพื่อความหอม แล้วก็จะทำให้ ไก่นุ่มด้วยค่ะ โอเคค่ะ ยายอูก็จะหมัก แล้วก็เอาเข้าตู้เย็น สักสองชั่วโมงเลยเดี๋ยวมาย่างกัน มาอบ ยายอูคงต้องอบนะคะ เพราะยายอูมีเตาอบ หรือไม่ก็เอาค้างคืนก็จะอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ไปดูขั้นต่อไปค่ะ ค่ะ ไม้เสียบ แช่น้ำค่ะ ที่จะไปเอาไปเสียบ เอ่อ กับไก่สเต๊ะนะคะ เสียบเสร็จแล้วค่ะ พร้อมเอาย่างค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทาน้ำ เอ่อ น้ำกะทิ ตอนเราย่าง ค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาเทซองบีกัน เครื่องปรุงซองบี ผงสเต๊ะ ทำน้ำจิ้มสเต๊ะค่ะ ผสมกับน้ำกะทิ โอเค เราก็เคี่ยวผสมไปเรื่อยๆนะคะ จนมันเริ่มข้นนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็มาเคี่ยวน้ำสำหรับทำอาจาดนะคะ มีน้ำส้มสายชู สี่ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลสามช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือ ครึ่งช้อนชาค่ะ เคี่ยวให้ละลายค่ะ แต่เดี๋ยวเราก็เอาไปพักให้เย็น เราก็จะได้เอาไปทำใส่แตงฟ้า พริกชี้ฟ้า แล้วก็หัวหอมค่ะ ทำเป็นน้ำอาจาดค่ะเสร็จแล้วค่ะ จัดจานเสร็จแล้วค่ะ ไก่สเต๊ะยัยอุ๊ค่ะ สไตล์ยัยอุ๊ค่ะ พร้อมด้วยน้ำจิ้มสเต๊ะและอาจาดจ้า เอาไปเป็นไอเดียทำอาหารทานกันได้นะคะ คลิปนี้ยัยอุ๊ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยัยอุ๊ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ